ช่วงคุยข่าว สนับสนุนโดย อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ท่อตราช้างผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบท่อ
มาถึงช่วงที่2ครับเจาะข่าวกันในวันนี้นะครับเราจะมาเจาะเรื่องของค่ายเพลง Home Hug นะครับซึ่งก็มีโต้โผใหญ่คนสำคัญพี่โตจรัลนะครับมาทำโปรเจกต์พิเศษนะครับนำเอานักร้องอีสานสาว4คนนะครับมารวมตัวกันในอัลบั้มชุดนี้ที่มีความน่าสนใจมากๆทีเดียวครับ
ค่ะสาวสี่คนนี้นะคะมาออกอัลบั้มร่วมกันค่ะในนามของกลุ่มสาวส่า Rsiam ซึ่งสี่สาวนี้ประกอบไปด้วยนะคะสาวแรกเลยค่ะที่มีความสามารถในเรื่องของการฟ้อนการรำนะคะน้องปอปริชาตินั่นเองค่ะอีกหนึ่งสาวนะคะคนนี้ต้องบอกว่าเสียงของเธอเนี่ยแหบแต่ว่ามีเสน่ห์มากๆน้องนุชวิลาวัลย์นั่นเองค่ะอีกหนึ่งสาวนะคะสาวที่3ค่ะสาวคนนี้เป็นน้องใหม่แต่ว่าน้ำเสียงของเธอนี่ทรงพลังสุดๆเลยทีเดียวค่ะน้องเบญจานั่นเองและอีกหนึ่งสาวที่เป็นน้องใหม่เหมือนกันนะคะน้องใหม่ที่เรียกได้ว่าเสียงทรงพลังไม่แพ้กันเลยนะคะในนามของ4สาวนะคะสาวส่า Rsiam ภายใต้สังกัดของ Rsiam โดยผู้ที่ผลักดันเข้าสู่วงการก็คือพี่โตจรัลนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทั้ง5ท่านในรายการข่าวลูกทุ่งวันนี้ค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสี่สาวและพี่โตด้วยคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ับ นี่นะครับแนะนำมันก่อนเลยขั้นแรกข้างบนนี้นะฮะ
ค่ะ ฝั่งนี้ชื่อ
น้องเบญจา
สวัสดีค่ะน้องเบญจาสยามค่ะ
สวัสดีจ้า นะคะน้องปอ
สวัสดีค่ะ ปอปริชาติ Rsiam ค่ะ
ค่ะคนนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนุชวิลาวัลย์ Rsiam ค่ะ
นี่แหบจริงๆนะคนนี้แหบจริงๆนะแล้วก็สุดท้าย
อีกหนึ่งสาวแล้วคะ
นี่แล้วก็พี่โตจรัลนี่เจ้าของโปรเจกต์
นี่ น้องน้อยอาสยามด้วยค่ะ
เอาไม่มีครับอันนั้นไม่ใช่แล้วครับเป็นมาเป็นไงครับจึงเป็นสี่สาวจากสี่จังหวัดในภาคอีสานมารวมตัวกัน
ฮะ อืม
Rsiam เป็นค่ายเพลงที่ทำเพลงแบบวาไรตี้หลากหลาย
ครับ
เพลงลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตเพลงป๊อปร็อกทำหมดเลย
ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างเช่นบลูเบอรี่ที่ดังมาก
อืม
เกิร์ลกรุ๊ป
สโมสรชิมิอะไรประมาณนี้ผมมีความรู้สึกว่า
อืม
เด็กอีสานเก่งๆที่มีความสามารถเยอะมาก
ครับ
แล้วตอนนี้เข้ามาเยอะด้วย
ค่ะ
จะทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะเป็นคอนเซปต์ดูแลน้องๆที่มีความสามารถเหล่านี้ก็เลยไปคุยกับคุณเนน
ค่ะ
บอสของ Rsiam บอกให้ผมอยากจะทำประมาณนี้อย่างนี้คุณเนนว่าคุณโตทำมาเลย
อ่า
ก็เลยเรามีปอปริชาติอยู่แล้ว
อ่า
คนนี้นี่เขามีความสามารถเรื่องการร้องทั้งการรำได้หมดเลย
อืม ครับ
ร้อง เพลงได้ลำก็ลำได้หรือออกเพื่อชีวิตเขาก็ร้องเป็นเอาละเป็นตัวตั้งแล้วก็จะมีนุชวิลาวัลย์อีกคนหนึ่งนุชนี่เป็นสมาชิกของโปงลางสะออนมาก่อน
อืม ค่ะ อื
อ๋อเหรอฮะ
นี่จบนาฏศิลป์มา
ม
อ๋อเล่นอะไรฮะเล่นอะไรอยู่ในโปงลาง
จากร้อยเอ็ด
ก็เมื่อก่อนร้องเพลงค่ะเขาเรียกว่าอยู่ที่โปงลางซอนนี่เขาเรียกอาชีพหลักคือร้องเพลงค่ะแต่ว่า
อืม
งานอดิเรกก็มีเต้นด้วยดีดไหแล้วก็รำได้ทำทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้เป็นนางไหด้วย
อ๋อเป็นนางไห
ค่ะ
อื
ด้วยอืม
ที่สำคัญเขาจบนาฏศิลป์เขาถนัดฟ้อนถนัดรำมาก
ม ค่ะ
อ่า
แล้วก็เลยทำซิงเกิลให้เขาฮักเจ้าของในเดออ้ายปรากฏว่ากระแสตอบรับดีมาก
ครับ ดีอืม
ค่ะ
ก็เลยได้มา2คนแล้วเพราะฉะนั้นมองต่ออันนี้คิดว่าจะหาใครมาอีกพอดี ทางนักแต่งเพลงคนหนึ่งที่ดังมากสัญลักษณ์ดอนศรี
อืม
โอ
อาจารย์สัญลัก้ษณ์
ก็บอกว่าผมมีหลานคนหนึ่งเสียงเขาดีมากนะอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาคนนี้
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ฝ้ายเนี่ย
อ่าน้อง
น้องฝ้ายเอามาฝากไว้
เรา
ฝ้ายมา
กับพี่โต
เอามาแล้วก็
ทางอาจารย์
การจะเข้ามาบริษัท Rsiam ทุกวันนี้คนอยากเข้าเยอะก็เลยต้องมีขั้นตอนหน่อยไปออดิชั่นก็ออดิชั่นผ่าน
อืม
อ๋อ
มีคนก็ถามเฮ้ยหน้าประมาณนี้เอามาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เด็กเส้นหรือเปล่า
เออ
เออ
เขามีศักยภาพโอ้ยร้องเพลงเตะหูมากและที่สำคัญหน้าตาแบบนี้ผมก็ไม่มีด้วยก็เลยเอามาหน่อย
อืม เอาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดูดีดูดี
สวยๆแบบนี้ใช่ไหม
ดูดี
เออ
ใช่
ฝ้าย
ตอนที่
มีจุดจำมีจุดจำ
ภูมิใจมากเลย
แล้วตอนที่พี่โตไปเกี้ยวมาอยู่ดูมาทำที่ Rsiam เข้ามาเองอ๋อเป็นไงครับมาอยู่กับพี่โตเป็นมายังไง
อยู่ ไม่เกี่ยวเขาเกี่ยวเราเขาเกี่ยวเรา
ก็คือตอนแรกก็ มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่แบบว่าหลายๆคนคิดนะคะ
อืม
อืม
ก็คือเราทำทุกอย่างตามขั้นตอน
อืม
เหมือนกับว่าตอนแรกก็ได้มีโอกาส ทำเพลงแล้วก็แบบส่ง demo มา
อ๋อ
ซึ่งแบบก็พี่โตก็พิจารณาแล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็รู้สึกดีใจมาก
นี่นะคะ
ที่แบบว่าได้มีโอกาสมา
คือพิจารณาตอนแรกไปคุยคุณเอนฟังโอ้น่าสนใจแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ท้ายสุดต้องมีการออดิชั่น
อ่า
Rsiam มา 3-4 เดือนออดิชั่นที่คนจะเข้ามาเยอะมาก
อืม
ครับ
ค่ะ
เข้ามาง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้เพราะคนมันเยอะก็ต้องใช้ออดิชั่น
อืม
ก็ไปโชว์บนเวทีร้องเพลงหนึ่งเพลงแล้วที่เหลือจะเป็นความสามารถคุณลองแสดงความสามารถคุณทำอะไรได้บ้างร้องอะไรได้บ้างนอกจากเพลงลูกทุ่ง
อ่า ค่ะ อ่า
อืม
บางคนร้องเพลงฝรั่งบางคนเต้น cover อะไรก็แล้วแต่
โอ
อ่า
้
ทุกวันนี้นี่คือหมายความว่า คนที่เป็นนักร้องเนี่ยเสียงอย่างดีอย่างเดียวไม่พอ
อย่างเดียวไม่
อืม
ต้อง entertain ได้ต้อง
ได้
อืม
มีความสามารถในการที่จะทำให้คนดูเนี่ยมีความสุขได้ประมาณนี้
อืม
อืม
เขาก็ผ่านขั้นตอนนั้น
เขาบอกว่าเป็นสาวเสียงทรงพลังอยากให้โชว์พลังเสียงให้เราได้ฟังกันหน่อยสักหน่อยหนึ่งสักหน่อยหนึ่งใน
ค่ะ
เอาเพลงพี่นุช
เพลง อืมนะ
อ่าเขายืมเพลงพี่นุช
รายการ
เอาเพลงพี่นุชมา
ร้องเพลงหนูแล้วหนูก็ต้องอายดิ
เออ
อ่
ร้อง
เอาน้องฝ้ายสักหน่อยหนึ่ง
า
ท่อนหกเลยละกันนะคะ
อืม
ขันมักคนใหม่ก็ไปถ้าแม่สิแค่คนเก่าเฮ็ดหยัง ถึงน้องเจ็บคักหลายน้ำตาไหลกะสร้างคงบ่ทนร่วมทางคืนคม คงบ่ตายดอกบ่มีคนหลอกต้ม พอทีกับการใช้คารม ดูแลหัวใจ
อื
โอ้ทรงพลังจริงๆ
มนะ
พอได้สี่สาวมาแล้วค่ะพี่โตค่ะแล้วทำไมถึงต้อง
มีสาวนี้อีกคน
นี่เออนี่เขายังไม่ได้พูดเลย
อ๋ออีกสาวนึงอ๋อลืมอ๋อลืมเลย
ต้องสำรวจ
เออตรงสำรวจ
ต้องสำรวจเลยแล้วเบญจาคนนี้เขาหน้าตาแบบ
น้องเบญจา
เป็นจาสยาม
ว่า
อืม
เบญจา Rsiam
ค่ะ
ชื่อเหมือนโจ๊กเลยอ่ะ
หน้าตาเขาโดดเด่น ฮะ
<laughs> ชื่อเหมือนโจ๊กเลยอ่ะเออแล้วยังไงครับเป็นมายังไง
เป็นจา เขา เป็นเด็กที่เข้ามาฝึกงานที่ Rsiam
ค่ะ
อืม
แต่ช่วงฝึกงาน
หาเด็กฝึกงานเหรอคะพี่โต
ถ้า ไม่ได้เหรอพี่เป็นยังไงเนี่ยพี่
ไป
ช่วยอธิบายหน่อย
ฝึกงานผมมาถามทีหลังเขาบอกว่าเขาเรียนอยู่ที่อุดรธานี
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อสาวอีสานเหมือนกัน
ราชภัฏเขามีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยจริงๆมันฝึกงานแถวอุดรขอนแก่นก็ได้แต่
อ่า
ค่ะ
เขามีความรู้สึกว่าในชีวิตอยากมาฝึกที่ Rsiam เผื่อฟุกเข้าตา
อ๋อ
ประมาณนี้
จริงเหรอเบญจา
เขามีความหวัง
ต้องไปถาม
มีแผนค่ะมีแผน
ตรงนั้น
เขา
มี
จริงป่ะ
มีแผน
แผน
จริงป่ะ
คือตอนแรกเนี่ยก็คือตอนอยู่ปี3ก็ต้องออกฝึกงานเหมือนกันค่ะแต่ว่าทางมหาลัยเนี่ยเขาบอกว่าก็คือให้อยู่แถวแถวละแวก
ฝึกงาน
แถวนั้นก็
แถว
อืม
คือยังไม่ให้ออกไกลค่ะ
อุดร
อ่าอ่า
อ่าฮะ
ก็เลยคือแบบก็จองไว้ตั้งแต่ตอนนั้น <laughs> ก็คือใฝ่ฝันว่ายังไงก็ต้องมาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
พอมาปี4ก็มาแต่ว่ามีอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือว่าแม่ว่าถ้าไม่มีเพื่อนถึง4คนไม่ให้มา
อื
อ๋อ
ค่ะ
ม
คุณแม่กลัว
ก็ต้องไปหลอกต้อนเพื่อนมาให้ครบสี่คน
ค่ะแม่เป็นห่วง ใช่ค่ะ ตอนแรกเพื่อนที่เรียนอยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ยก็คือโอเคจะมาแต่พอใกล้ถึงวันเพื่อนเขาบอกว่าไม่ไปดีกว่า
ค่ะ อ้าว
อืม
เปลี่ยนใจคือ
ทำไง
เราก็แบบ อยากจะไปอ่ะคือแบบตั้งใจไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบไปหาเพื่อนห้องอื่น
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ทำทุกวิถี
ไปถามเพื่อน
ไปหามาได้
ทาง
ใช่ค่ะไปถามเพื่อนห้องอื่นเพื่อให้เพื่อนได้ครบ4คนแม่ถึงจะให้มา
อ๋
อืม
ค่ะแล้วก็
อ
ได้มาฝึกที่สบายดี
ในส่วนของวิทยุหรือทีวีคะ
อ๋อ
ฝ่ายข่าวค่ะ
ฝ่ายข่าว
ฝ่ายข่าว
อ๋อฝ่าย
ทำข่าวเลย
ข่าว
ข่าว
โอ้
บันเทิงไฟข่าว
ค่ะห้องเรียน
ก็เรียนด้านสื่อสาร
บันเทิงฮะ
ประชาสัมพันธ์
มวลชนมาอย่างนี้
เอาแล้วมันต้องตาต้องใจพี่โตยังไงคะ
ช่ว
ฝ่ายค่ะ
งเขามาฝึกเนี่ยเขาจะถือ demo มาด้วย แล้วเรามีน้องๆที
อ๋อ พี่งงมากเดี๋ยวพี่งงมากเดี๋ยวพี่
่สบายดีเอามาให้
นางวางแผนมาแล้วอ่ะ
ต่อ นางวางแผนมา
ถูกต้อง
นางวางแผนมาแล้ว
คือนางบอกจะมาฝึกงานจะมานู่นนี่เฮ้ยแต่ว่าฉันมีของมาเอามา
ใช่ใช่
ค่ะ
พี่โตขาเนี่ย
มาวางเขาไม่มามีรุ่นพี่ที่สบายดีมาให้
ที่สบายดี
อืม
ค่ะ
เราก็นั่งดูให้หน้าตามันก็พอได้ ฟังเสียงเราก็ว่าไอ้เสียงแบบนี้มันเยอะแยะไม่สนใจ
เออทิ้งไป
อ๋อตอนนั้นยังไม่ได้สนใจอ่ะ
อืม
ทิ้งไปเลยแต่ว่ามันยังอยู่โต๊ะแล้วก็ไม่ได้สนใจ
อ่ะ
อ่า
เขาฝึกงานเสร็จพอดี พี่ไม่เคยเล่นเฟซบุ๊กนะ
ฮะ
ค่ะ
เลยลองเล่นดูปรากฏคนนี้เขา add เข้ามาเขาบอกทำงานอยู่
อ๋อ
RS Rsiam บอกให้หน้าตายังมีอย่างนี้เลยเหรอวะโทษ
เออ
ทีเขาคุยถามว่าเฮ้ยหนูทำงานอยู่ส่วนไหนอย่างเงี้ยบอกฝึกงานช่วงนี้ช่วงนี้เขาบอกว่า
เออ อย่างนี้ เออ
เลยไปเห็นที่โต๊ะเฮ้ยคนเดียวกันหรือเปล่าเลยถามเขาบอกว่าใช่
อืม
ตอนนั้นฝึกงานจบไปแล้วใช่ไหมอาจารย์
เขา
ตอนนั้นจบไปแล้วอ๋
ฝึกงานจบ
ใช่ค่ะ
ไปแล้วเขามีคนเขาใฝ่ฝันเขาอยากเป็นนักร้องเลยงั้นลองมา
อ ก็ลองมา
อ่า
เรียกมา test มันแรกไม่ผ่าน
อ่าอ่าไม่ผ่าน
เฮ้ยเราบอกให้ดู body รูปร่างหน้าตาเฮ้ยมันน่าจะต่อยอดทำอะไรได้แต่เสียงแบบนี้เฮ้ยมันมีเยอะกลับ
อืม
กลับไป
ไปซ้อมใหม่
เออ
รอบสองก็ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านอีก
อืม อ๋อ
มารอบสี่เฮ้ยพอทนเอา
อ่า
ค่ะ
คืออย่างนี้ ตั้งใจจะทำสี่สาวฝ้ายก็แบบนี้ได้แล้ว
อ่า
อืม
อ่าเขามี character ละ
ลุคที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา
คือตอนแรกมีปอมาตั้งแล้วก็มี
ใช่มีโน้ต
นุชมีฝ้ายแล้วโอเคที่จริงมันสามก็พอแล้วพี่โตก็เป็นสาม
ใช่ใช่
ค่ะ
ไงเหมือนบลูเบอร์รี่ไง
คืออยากก็มันจะได้แตกต่างจากบลูเบอรี่ไง
อ๋อ
อ๋อ
คนอื่นเขาสามเราก็ต้องสี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ
แล้วก็คิดชื่อชุดเอาไว้ด้วยว่าไอ้ชื่อกลุ่มไว้ด้วยว่าสาวซา
อืม
สาบแปลว่าอะไรคะ
คำว่าสาวภาษาอีสานคือคำว่าซานี่คือแปลว่าลือแปลว่าล่ำลือแปลว่าพูด
อ๋อสาวสา
อ๋อ
ถึงเว้ยสาวสาวก็คือเขาต้องมีจุดเด่นแต่แต่ละคนต้องมีอะไรที่น่าสนใจถ้ามารวมตัวกันถูกต้องพูดถึงในทิศทาง
ให้คนได้ลือกัน
เออ
ที่ดีอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ค่ะ
นี่ก็เป็นคนที่มีความตั้งใจสูงทุ่มเท body อะไรต่างๆเ
อืม
อืม
ป็นคนที่มีความพยายามมีความตั้งใจมาก
อืม
ค่ะ
ปอนี่ก็ถือว่าประสบการณ์มากกว่าเพื่อนเขาร้องได้ทุกอย่างอยู่แล้วทำได้ถือว่าเป็นรุ่นพี่นี่ก็เรื่องรำเรื่องฟอร์มไม่ต้องห่วง
อ่าเป็นพี่
อืม
อืมเขาอยู่โปงลางมาก่อน
ยิ่งการรำ ผมว่าเขาน่าจะเป็นดาวเด่นในเรื่องของหมอลำต่อไปอนาคตด้วยสำหรับนุช
นี่
อืม
นี่ก็อนาคต รู้ว่าเขาร้องเพลงได้หลายรูปแบบเพราะฉะนั้น
อืม
อ่า
เราน่าจะมาต่อยอดอะไรหลายๆอย่าง
อ่า
ก็เลยจับมารวมกัน
มารวมกัน
มาฝึกมาฟ้อนมารำมาเต้นร่วมกันทุกอย่างก็
อืม
อืม
ลงตัว
ครับ
อืมนะคะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปกรุ๊ปแรกของพี่โตไหมคะที่ได้ทำ
อีสาน
ก็ประมาณนั้น
ประมาณนี้นะครับหาส่วนผสมของแต่ละคนได้มีเอกลักษณ์แล้วตอนนี้จุดกึ่งกลางของการเป็นสาวสานี้ยังไงครับ
ใช่ ก็มาถึงเรื่องของเพลงแล้วจะทำแบบไหนออกหมอลำไปเลยไหมก็ไม่ได้ลูกทุ่งอีสานก็ไม่เชิงเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
อืม
เอาคล้ายๆถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าแบบป๊อปอีสานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ประมาณนี้เป็น
อืม
อ
คล้ายๆให้เด็กรุ่นใหม่ที่ชอบเพลงแบบสตริงหันมาชอบเพลงอีสาน
รุ่นใหม่
อืม
อืม
ไม่อีสาน 100% คือผสมผสานจะมีกลิ่นอายความเป็นอีสานปนๆในเรื่องของคำร้องทำนองแล้วก็ในเรื่องของดนตรีแต่ว่าจะมีความทันสมัยเข้าไปก็หมายว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ของอีสานที่มีความรักวัฒนธรรมประเพณีแต่เขาจะรู้เรื่องราว
อ๋อ
โลกใหม่ๆแต่ว่าไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเองประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อนี่
อืม
มีอนุรักษ์อีสาน
ไปถามน้องปอน้องปอเนี่ยคือแบบทำอัลบั้มมาก่อนมาแล้วอะไรอย่างนี้
ค่ะ
มารวมตัวกับบรรดาน้องๆรุ่นใหม่เป็นยังไงบ้างครับความสนุกสนานหรือว่าความแตกต่าง
ค่ะ
ค่ะคือเป็นผู้ใหญ่พี่ใหญ่เลย
เออพี่ใหญ่สุดแล้วต้องเป็นพี่เลี้ยงให้กับความโก๊ะโก๊ะของนางๆทั้งหลายแหล่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ น้องๆสามคนนี้ไม่ต้องเป็นพี่เลี้ยงเลยค่ะ
ทำไมฮะ
คือเขาอะต้องเลี้ยงปอ
เอาจริงเหรอทำไมอ่ะ
ยังไง
พูดตามเขาไม่ทันเลยค่ะแต่ละคนนำโดยนุชวิลาวัลย์ค่ะเขาจะเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยช่างเมาส์ช่างเจรจา
อ่า
อาจจะต้อง
ใช
อืม
เจรจา
่แล้วเราก็นั่งฟัง
อ่า
อ๋อฟังอย่างเดียวเป็นแนวฟัง
อันนี้เป็นแบบว่า
แล้วน้อง
หนูอยู่
เจรจาน้องป้าเป็นไงคะ
น้องฝ้ายอ่ะ
แผนกพี่ปอค่ะ
อันนี้ อันนี้จะออกแนวแบบว่า
หนู
เปิ่นๆแต่อันนี้จะโก๊ะกว่า
จะโกะที่สุด
นี่โก๊ะที่สุด
สวยๆเนี่ยโก้สุดเลยเหรอ
ใช่ค่ะสวยแต่โก๊ะค่ะ
อืม
เออ
อ่าฮะ ค่ะ
ก็แต่ละคนก็สนุกค่ะ คือก่อนหน้านี้ปอก็ทำอัลบั้มเดี่ยวมา
ใช
อ่า
ก็ไป
่
ใช่
สัมภาษณ์เดี่ยวๆแล้ว
อืม
อืม
ก็ไปถ่ายรายการไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนมากจะไปเดี่ยว แต่ตอนนี้ จะไปแบบกลุ่มสัมภาษณ์กลุ่มสนุกมาก
อืม
ใช่ค่ะเป็น
ไม่รำคาญ
ไม่รำคาญค่ะไม่
ไม่รำคาญ
นุ้ยถามว่าไม่รำคาญ
รำคาญ
ไม่รำคาญ
ใช่ไหมคะ
นะ
สนุกมากค่ะ สนุกค่ะก็ได้แชร์ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างจากน้องๆ
อืม นี่นะครับถ้าเกิดว่าโปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับจะมีชุดต่อๆมาไหมครับหรือว่าทุกคนก็จะแยกไปทำงานเดี่ยวๆของตัวเอง
ค่ะ
มีซิงเกิลเตรียมไว้แล้วตอนนี้คิดงานเพิ่มเติมเอาไว้แล้วคือเราอยากจะต่อยอดให้น้องๆแต่ละคนเขามีความสามารถนะ
อืม ครับ
อย่างเบญจาเนี่ย
ค่ะ
เอาเขามาเล่นเป็นนางเอก MV ด้วยนะ เพลง
อ๋อ
อ๋อ
ของ
ของใคร
เอพจนาคนหัวใจหล่อเล่นคู่กับผาชนะใด
อ๋อ
อ๋อ
แล้วซิงเกิลใหม่ของนุช มัคคลากับไปโรจน์นี่เล่นเป็นนางเอก
ค่ะ
อันนี้เป็นนางรอง
นางรองอ๋อ
อ๋อ
คือหมายความว่าเพลงออกไปแล้วเด็กใหม่ๆจะทำยังไงให้คนรู้จักก็
ค่ะ
อะไรที่เขามีศักยภาพมีความสามารถให้เขาออกไปแสดงแล้วเขาก็จะได้จำได้จะได้เติบโตขึ้นคนจะรู้จักง่ายขึ้น
อืมนะครับแล้วซิงเกิลแรกที่พี่โตได้ทำให้กับทั้ง4สาวนี้มีเพลงอะไรยังไงบ้างครับ
อืมนะคะ
ชื่อเพลงว่าพอจนตรอกอ้ายก็บอกขอโทษ
อ๋อ
วงเล็บหนึ่งว่าเซ็งเป็ด
โอ้โหยาวได้อีกนะ
ทำไมต้องวงเล็บเซ็งเป็ดด้วยล่ะคะพี่โตคะ
จริงๆจะชื่อเพลงเซ็งเป็ดมันก็ห้วนสั้นๆไปอยากให้สื่อถึงความเป็นอีสานมันต้องมีคำว่าอีสานอยู่ด้วย
เออ อืม
อ่าฮะ
ครับ
พอจนตรอกอ้ายก็บอกขอโทษคำว่าอ้ายเนี่ยก็คืออีสาน
แน่นอน
อ่ะอีสานแน่นอน
ใช่ครับเนื้อหาสาระท้ายสุดมันก็เซ็งเป็ดคือผู้ชายที่ไม่มีความจริงใจ ไป แอบนอกใจพอจับได้ก็ขอโทษท้ายสุดก็เป็นเหมือนเดิมก็เลยเซ็งเป็ด
อืม
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ ท่าเต้นเขาสวยน่ารักมาก
อ่
นี่
อุ้ย
า
สุดยอด
นะฮะสุดยอดนะฮะ
ค่ะ
นะก็เป็นความน่ารักของสี่สาวที่มารวมตัวกันแล้วก็ความลงตัวด้วย
ครับ
ค่ะ
และในวันนี้นะครับเราก็ได้มาทำความรู้จักนะครับอีกหนึ่ง unit ของค่าย Rsiam นั่นก็คือ unit Home Hug Record โดยพี่โตจรัลนะครับนำความสนุกสนาน แล้วก็วัฒนธรรมดนตรีนะครับในฝากฝั่งสตริงความเป็นป๊อปมาผสมผสานกับเรื่องของเพลงลูกทุ่งอีสานได้อย่างลงตัวจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้ง5ท่านมากๆเลยขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ
ค่
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ะขอบคุณค่ะ
แล้วพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับแล้วกลับมาช่วงหน้ามาติดตามประเด็นร้อนๆกันต่อครับในช่วงต่อไปกับรายการข่าวลูกทุ่งครับ